เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งเรื่องของการกีฬากันแน่นะคะ ตอนนี้เพิ่นบอกว่าเริ่มแล้วเรื่องของการแข่งขันกีฬานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 44 ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ โดยนายชำนาญ ชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็ได้เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 44 คชสารเกมส์นะคะ ภายใต้คำขวัญที่ว่าสร้างสัมพันธ์ด้วยไมตรี สร้างสามัคคีด้วยกีฬา และก็มีการกล่าวต้อนรับคณะผู้ควบคุมทีม และก็นักกีฬาจากทั้ง 11 มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ระหว่างวันที่ 26 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคม 2567 โดยมีมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 11 แห่งนะคะ นั่นก็คือ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มหาสารคาม ร้อยเอ็ด เลย สกลนคร บุรีรัมย์ ชัยภูมิ นครราชสีมา อุบลราชธานี ศรีสะเกษ และก็มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ แข่งขัน 22 ชนิดกีฬา 1 ชนิดกีฬาสาธิต และก็ 1 การประกวดนะคะ โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ก็ได้รับสิทธิ์ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยมีสัญลักษณ์ประจำการแข่งขันเป็นรูปช้างนะคะ ชูงวงออกมาค่ะ และก็อ่อนช้อยงดงาม แสดงถึงความยินดีในการต้อนรับคณะนักกีฬา และก็ผู้ฝึกสอนที่มาเยือนนะคะ พร้อมกับสัญลักษณ์ห่วงคล้องกันอีก 11 ห่วง แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้ง 11 แห่ง และก็มีช้างคู่ค่ะ นั่นก็คือช้างเพศผู้นะคะ พี่สัมพันธ์ และก็ช้างเพศเมีย ชื่อว่าน้องไมตรีนะคะ เป็นสัญลักษณ์นำโชค หรือว่ามาสคอตประจำการแข่งขันในเทื่อนี้ โดยในวันที่ 3 ธันวาคม 2567 ก็จะมีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาอาจารย์ และก็บุคลากร มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 53 คชสารเกมส์นะคะ จัดระหว่างวันที่ 3 ถึง 4 ธันวาคม 2567 และก็จะมีการแข่งขันทั้งหมดอยู่ 16 ชนิดกีฬา และก็ 2 ประกวดการพาเหรดนะคะ ขบวนพาเหรดนำ และก็การประกวดกองเชียร์นำนะคะ ก็ถือว่าอยากจะไปเบิ่งคือกันนะคะ เพราะว่าสุรินทร์ก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีหลายอย่างที่น่าจะไปเบิ่ง โดยเฉพาะเรื่องของช้างนะคะ
ครับผม